ได้รถใหม่แล้วค่ะพี่น้อง นอนเลยแล้วบัดนี้ มีฮอด <laughs> หมอน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> ซ้อมขับรถ <laughs> ดอลลี่ <laughs> ม่วนกรุบเลยค่ะ <laughs> ดอลลี่ <laughs> พูดแล้ว ถ้าติดหลังคานี่ก็คือสิเลิศแท้แหละ ไป ไอ้บัง ไอ้บังก็มีหน้าที่ขับนะพี่น้อง <laughs> ม่วนเลย ไปแก้ว สนุกไหม เด็กๆ <laughs>